เขมรมันเจมส์ดีนักเป็นไงครับ ลานจอดรถทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าไปในซอยไม่มีที่จะจอดนะ ดูแล้วตอนนี้ ก็ ไปพนมรุ้งมาเมื่อวานเยอะกว่าพนมรุ้งแล้วนะครับทางฝากทางโน้นจอดฝั่งโน้นก็มี อันนี้ผมจะให้ชม ในส่วนของวัดภูม่านฟ้า ระฆังสวรรค์ใครที่ไม่เคยมาก็ ดูผ่านคลิปก็ได้นะครับว่าสวยขนาดไหนเป็นไปได้ไหมว่าจะสร้าง เทียบเท่านครวัดในเมื่อมันเชมดีนัก บอกว่า จะสร้างเหมือนมันไม่ได้อะไรอย่างนี้ผมก็งงอยู่ครับนี่ผมจะให้ดูบรรยากาศ ในวัดภูม่านฟ้านะครับ เท่าที่ดูคนเมื่อวานนี้ดูรถจอดเยอะกว่า ปราสาทพนมรุ้งแล้วนะครับ ที่คนมาเที่ยว นี่ผมก็เพิ่งทราบว่าท่านสร้างมา7 ปีกว่าเองนะไม่ได้สร้างมานาน บอกว่าจะสร้าง3 รุ่น200 ปี รุ่นท่านนี้จะมี พลเมืองจิตอาสาหลัก170 คนนะ ที่ไม่มีแบบค่าแรงคือบวชมาสร้างวัด ไม่นับพวกจิตอาสามาวันหยุดนี่ถ้าเดินไปจะเห็นนะครับทำงานคือจิตอาสานะครับ ไม่มีค่าจ้าง อันนี้ปราสาทหลวงปู่หินนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปราสาทสามหลัง ด้านโน้นนะ ทางโน้นก็ น่าเป็น อะไรไม่แน่ใจ ที่อยู่ของสงฆ์หรือเปล่ามันแน่เป็นศาลา วัดนี้จริงๆแล้วมีของใช้ของเก่าเยอะมากนะครับ หลวงพ่อแดงท่านเล่าบอกว่า มีเทวดามาเข้าฝันนิมิตว่า จะสร้างวัดเพื่อมาเก็บของเก่าหรือขยะเหล่านี้หรืออะไรประมาณนั้น ของเก่าในความหมายที่ท่านพูดก็คือ นั่นแหละครับ ของใช้แล้วของโบราณหาง่ายยาก ท่านก็เลยจะสร้าง อันนี้ขึ้นมา ฟังจากที่ท่านพูดเหมือนกับท่านผูกพันกับ ปราสาทพนมรุ้ง เหมือน อะไรก็พูดฟังยากนะครับเหมือนท่านชาติก่อนท่านเคย สร้างพนมรุ้งอะไรประมาณนั้น บางคนก็บอกว่าหลวงพ่อแดงคือพระเจ้าชัยวรมันกับชาติมาเกิดดีครับ <laughs> นี่ครับ เป็นอันว่า เป็นหินขึ้นไปตั้งแล้วตามขึ้นไปแกะสลักครับไม่ใช่แกะสลักแล้วขึ้นไปวาง เขาถึงบอกมาให้รบกวนช่าง เวลาช่างทำงาน เดี๋ยวผมไม่เคยเดินตรงนี้ไปเดี๋ยวผมจะให้เดินแล้วจะไล่ดูจากด้านหลังมานะว่าเป็นยังไง เนี่ย แกะสลัก ทุกเม็ดอันนี้แกะด้านหน้าด้านข้างนี้ต่อไปก็คงจะแกะในส่วนโชว์เห็นของสมัยใหม่จริงๆผสมคืออิฐบล็อกครับ <laughs> พอเข้ามาตรงนี้ อันนี้จะให้ดูเสานางเหลี่ยม สมัยนี้กับสมัยก่อนนี้ก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เสานางเหลี่ยม มีคนมาคอมเมนต์ที่คลิปนะครับ บอกว่าคิดยังไง ถึงจะย้อนยุคมา สร้างแบบของเก่าโลกไปถึงไหนแล้วเพราะว่าประมาณนั้นนะ อยู่ที่ศรัทธาของคนสร้าง ความคิดของคนนะครับ คือสร้างแบบสมัยใหม่ก็ไปดูที่อื่นเขาเป็นว่า ผมบอกงี้ แต่การสร้างนี้มีไหมล่ะครับเดี๋ยวนี้ มีไหมครับที่จะสร้าง แบบปราสาททรายหินขึ้นมาเรียงแบบเนี้ย ไม่มีครับ คือสร้าง ตึก100 ชั้นเขาก็สร้างได้กันมาแล้ว ก็ไปหาดูนะสมัยใหม่แบบนั้น ตรงนั้นเขตช่างกำลังทำงานคงจะไม่เดินต่อไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงช่างกำลังทำงาน ที่นี่น้ำ เครื่องดื่มน้ำแข็งนี่มีคนบริจาคนะครับ พอคนมาบริจาคทำบุญเข้ามาก็มีเยอะนะน้ำแข็งมีรถเข้าวิ่งเข้ามาจอด น้ำแข็งจำรุนนะครับ ผมอยากรู้เขาส่งราคาเท่าไหร่เนาะเขาบอกว่าโรงงานน้ำแข็งบริจาคฟรีตั้งแต่แรกเลย ก็น่าจะของเท่าแก่คนนี้ก็น่าจะเป็น ฟรีไปตลอดนะ ตรงนู้นเนี่ยจะมีช่างทำงาน คงจะไม่เดินไป นะ ที่นี้ก็น่าจะมาเที่ยวหรือเปล่า นี่เป็นอาคาร <laughs> นะเขามาเที่ยว อันนี้คือขึ้นไปตั้งเป็นเจดีย์สำเร็จหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เหลือก็คือนั่นแหละเห็นนั่งร้านไหมครับ จะขึ้นตามไปแกะสลักแล้วนะครับ เห็นทุกจุด ทุกมุมวัดภูม่านฟ้านี้กำลังเร่งก่อสร้างขนาดหนัก นี่7 ปียังขนาดนี้เลย อีก10 ปีผมก็แจกไปอีก10 ปีก็ คงรุดหน้าไปเยอะ ของมันสร้างยากผมก็อาจจะไม่เห็น ตอนเสร็จจริงๆนั่นแหละครับ รุดหน้าไปเยอะแต่ก็ช้ามาก ข้างหลังเห็นรถเข็นคลุบ ก็คือยกหินก้อนใหญ่ มีการวางผังเอาไว้ก่อนนะ ก่อนยกไปตั้ง นะ ให้ดูส่วนกลุ่มของปราสาทกลุ่มนี้ ก็มาที่เดิมๆเพิ่มเติมคือวันใหม่ครับ นี่ปราสาทวัดภูม่านฟ้าหนึ่งองค์ สี่คือปราสาท 5 องค์จะทำ องค์นี้จะสูงกว่าเพื่อนนะองค์ริมก็ค่อยลดหลั่นมา ลดหลั่นมาลดหลั่นมาองค์ที่3ก็หลั่นไป4หลั่นไป5หลั่นไป จนถึงปราสาทหลวงปู่หินเนี่ยลดหลั่นลงไป ไม่รู้วิศวกรคนออกแบบคือใครไม่รู้เป็นหลวงพ่อเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ นะ ร้อนมาก โอ้วันนี้แดดร้อนจริงๆถ้าวันแห่เทียนเข้าพรรษาร้อนอย่างนี้ บรรลัยเลยครับ อันนั้นเป็นลมเยอะเลยคน มาดูครับนี่สภาพวัดภูม่านฟ้า เมื่อยแล้วครับเมื่อยแล้ว <laughs> จะวาดให้ดู รอบๆวง ว่าเป็นยังไงวัดภูม่านฟ้า นี่ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ ที่คนมีอยู่เยอะๆ นี่เป็นส่วนของสวนครับ ตอนนี้คนมาทำบุญนะครับ น้าฟ้าคลั่ง ไม่ครับ <laughs> ปราสาทหลวงปู่หิน
คงต้อง
<laughs>
ลูกสาวผู้หญิง <laughs> รู้จัก
7 ปีกว่า
ที่ว่ามันเป็น YouTube ลูกสาวผู้หญิง ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ ถ้าไลฟ์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ว่า
อันนี้มอง เรียง เจดีย์ด้านในครับ
แกคิดได้แล้วแต่ว่าเขาเอามาย้ำเตือน
ตั้งแต่ว่า
เข้าใจ
มีเข้ามาในนี้นะอนิจจังอนิจจาคำนี้ ผมว่าทำไม
ทุกอย่างเป็นสิ่งไม่เที่ยง
ลงพันปี
ผุดขึ้นมาทันทีสรุปแล้ว
ให้มาบอกให้มาบอก
สรุปแล้ว นั่นแหละมาบอก
ไม่พูดคำว่าทุกขังเลยนะอนิจจังอนัตตา
ใช้คำ soft ที่สุด
ให้พี่ไปตีความเอาเอง
ใช้คำที่ soft ใช้คำ soft ที่สุด
อันนี้ ซุ้มดอกไม้ครับมองลุ้ม ลอดออกไปก็ สวยงามนะ อันนี้ให้ดูแคนตัส แคนตัสตะบองเพชร สายพันธุ์
ถึงแค่เรื่อง
ให้ดูปราสาทหลวงปู่หินนะ
มีอย่างเดียวที่ไม่อยู่ในตำราคือว่า รู้ไหมอะไรที่ไม่อยู่ในตำรา โอ้ทำไม่ตอบเร็วเกินไปคนอื่นก็ไม่ตอบ เนี่ยเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าไม่เป็นข้อยกเว้นครั้งหนึ่ง
หลวงปู่หินครับ
พอได้พระอรหันต์แล้วก็จะไม่ต้องมานั่ง เวียนว่ายตายเกิด ที่เล่นตอบเร็วคนอื่นก็ไม่ได้ตอบ ใช่ คำว่าจิตนี่คือการไปนึกถึง แต่ตอนนี้ต้องให้มัน เข้าใจว่าคือถ้ายังไม่ถึงตรงนั้นคือกำลังว่าเราจะไม่เอาอะไรเลย
ขอบคุณนะครับที่ผมยืนอยู่ในชื่อวัดภูม่านฟ้านะเห็นรถกำลังหลั่งไหลมา
นอน
ก็คือคนที่จะมาเที่ยว มาชมวัดภูม่านฟ้า ก็หลังจากไป ทางปราสาทตาควายตาเมืองทมมา มันเขมรมันก็กำลังเคมหนัก จะฟ้องถึงศาลโลกอะไรประมาณนะว่า มีการทำเลียนแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าฟ้องได้หรือเปล่าไอ้ของประเภทนี้ เป็นปราสาททางด้านหลัง3องค์ ถ้าดูก็ใหญ่ใหญ่ถ้ามอง ตัวสมัยนี้มันเหมือนเล็กนะถ้ามอง อย่าง สมัยเก่ามันใหญ่นะครับถ้าเทียบกับ พนมรุ้งเนี่ยเขาคงพนมรุ้ง การสร้างน่าจะเป็นแบบนี้ก่อนที่จะมีการพังทลาย พอไปดูใส่กันหินก้อนใหญ่ก็เล็กกว่ากันนะครับดูเนี่ย ทางวัดภูม่านฟ้านี่จะหินก้อนใหญ่เพราะว่าสมัยนี้ใช้เครนยก ไม่ใช้ช้างลากเหมือนก่อน เดี๋ยวผมจะพาเดิน กลับ ดูไปเรื่อยๆบริเวณ วัดภูม่านฟ้า นี่จะพาเดินเลาะดูเรื่อยๆนะบริเวณ ข้างในวัดภูม่านฟ้า มาดูนะครับ รถเข้ารถออกเยอะอยู่ ก็ไหลอยู่ตลอด ให้ดูเจดีย์ ทางนั้นก็จะเห็นรถเคนนะ วิวัฒนาการการก่อสร้างสมัย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ จะให้ ดักดานใช้คนหามเหมือนเดิมก็ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะพา ดูในส่วนของสวน แล้วก็คลัง จุดตำแหน่งที่ นะครับ จะให้ดูส่วนทาง ของถ้างั้นเขาไม่ให้คนเดินข้าม ผ่านไปนะครับก็เป็นส่วนของทำงาน อันนี้มีพระ แม่ชีทำ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมหน่อยๆครับ เดิน หาส่วนปราสาท อีกด้านผมก็ไม่เข้าใจสื่อความหมาย ทางนี้ก็เป็น ที่ทำ วัสดุ ข้าง อันนี้มาส่วนที่ เขาไม่ให้คนมานะส่วนนี้ เบื้องหลังก้อนหิน ดูนี่ ถ้าคนสมัยก่อน ยังไงก็ยกไม่ได้ครับอันนี้ใช้เชนยกขึ้นรถ มาขนมาจากอำเภอประคำหินนี้ได้จากใต้ดินนะ ตอนนี้แดดร้อนผมกางร่มถ่ายผมไม่ไหว นี่ครับ พอเห็นอย่างนี้ก็คือเป็นแนวกำแพงนะ อย่างไป ปราสาทเมืองก่ำก็เป็นกำแพงแนวนี้ รอบชั้นในเอาไว้อันนี้ก็จะเป็นกำแพงแนวนี้รอบชั้นในเอาไว้นะครับ ก็ ใหญ่อลังการกว่ากันมาก อันนี้ก็คือจุด ด้านหลัง ถ้าภาษา ชาวบ้านก็คือ คลัง สำหรับทำแล้วก็ส่งลำเลียง เข้าป้อนที่ปราสาทอะไรประมาณนั้นนะ นี่ก็ที่ เก็บก้อนหินเบื้องหลังของก้อนหินขนาดใหญ่ ก่อนนำขึ้นไปตั้ง บนแผนผังที่ปราสาทนะ ที่เห็นปราสาทด้านนั้นค่ะ จะขึ้นตามแกะสลักนะครับไม่ใช่ตั้งไว้โทนโทนโทนแบบนี้ นี่พระพุทธรูปองค์นี้ ใช้เวลาไม่ถึง7 ปีเหมือนของเก่าพันปีแล้ว ก่อน มาครั้งที่แล้วจะมี คู่สามีภรรยาเขาก็มาช่วยเช็ดกระจกแต่ด้านนอกนะครับเพราะว่าด้านในเขาทางวัดเขาปิดไปแล้ววัดปิด6 โมงนะครับ ก็จะเชิญให้คนออก หลังจาก6 โมง เขาก็มาช่วยเช็ดกระจกทำความสะอาดด้าน นอกใกล้ๆปราสาทหลวงปู่หินนะ นี่เป็นอาคารหลังแรกนะมีคนมาคอมเมนต์ผมนะบอกว่าเป็น อาคารหลังแรกของวัดภูม่านฟ้านะครับโดมคล้ายหัวลำโพงเลย นี่ วัดภูม่านฟ้านะครับอันนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินออก ทางด้านนี้ ข้างหน้า มีช่องยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ ถ่ายไม่รู้ช่องไหนเหมือนกันสองช่อง มาถ่าย เดี๋ยวผมก็จะเอาบ้าง เอามันวนๆอย่างนี้แหละ นี่ครับสวยครับ วันนี้ข้าพเจ้าพกลมมา แดดร้อน สวย อันนี้ก็ อะไรนะพี่ ครบอยู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาจากไหนครับ
โอ้ผมมาจากกรุงเทพไปกำลังจะกลับ
อ๋อมาจากอุบลด้วยไหมเนี่ย
ใช่
เดินสายเดียวกันผมก็มาจากอุบล
แต่เรียนอุบล แล้วก็มาอะไรมา
ตาควาย
ตาควายตามมันทม
ได้เข้าไหมตาเมนทม
เข้า
ผมไปไม่ทัน ไม่ทันเวลา
ไปถึงเที่ยงพอดี
ผมก็เลยได้มาพนมรุ้งกับเมืองต่ำ
รถติด 3 กิโลกว่า
ก็นั่นแหละไปเข้าน้ำมันปั๊มน้ำมันพี่เขาบอกว่ารถมันติดเข้าไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนใจ พอไปถึงมันเขาก็ปิดอยู่ดี
ก็ไปก็มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ก็เป็นปราสาทเก่าๆ
ก็มันเป็นสัญลักษณ์
แต่มัน
ความหมาย
เข้าไปดูแล้วมัน ทำอะไรไม่ได้
เขาไม่ให้ถ่ายคลิปไหม ก็ให้ถ่ายอยู่มั้ง
ถ่าย
ครับ
แต่พวกขาตั้งกล้องพวกกล้องอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้าเลย
เหรอ
เขายึดเลย
อ๋อเหรอผมก็ถือแต่โทร
ถืออย่างนี้ไปไม่ได้เลย
ใช่เมื่อวานผมไปตามเมืองทมผมไม่ได้ถือพวกนี้ไปนะผมถือแต่โทรศัพท์แล้วจับมือถ่ายเอา
ถ้าตั้งได้ ขาตั้งกล้อง
อ๋อ
ไม่ได้เขากลัวเอาไปตั้งแล้วไลฟ์สดอะไรพวก
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นกันนะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรมั่ง
คือ เขาก็ต้องการให้คนไปเที่ยวเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ อย่างของเราว่ารถเยอะแล้วอย่างไปปราสาทตาควายของมันก็มาเยอะ
อยู่ข้างบนน่ะ
ครับ
เขาก็เยอะเราก็เยอะ
ใช่
ทหารเราทหารเขาก็เต็มไปหมด
ผมก็เพิ่งทราบว่า ทหารเรากับเขาก็นอนเต็นท์ละสองคน นอนด้วยกัน
ก็เหมือนแบบตกลงกันนะแบบ คุณก็อยู่เราก็อยู่อย่างเงี้ย
นะ
มาแล้วแบบ ทหารเขาก็จ้องเรา
อืม
เราถ่ายอะไรเขาก็จ้อง
อืม
หรือเราถ่ายเนี่ยเขาก็ถ่ายเราอีก
อ่า
เขาแอบถ่ายเราทหารเราสังเกตดูชำเลืองดูทหารเขมรแอบถ่ายเรา
อ๋อ อ่า
บางทีเราถ่ายวีดีโอถ่ายอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เอามือถือแอบถ่ายเรา
ถ้าเราพูดอะไรแบบว่าเป็นสัญลักษณ์หรือว่าพูดแบบ เอ้ยของไทยนะไม่ใช่ของเขมรนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีปัญหา
โดนใช่
เพราะนั้นว่า ขายได้แต่ห้ามพูด
อืม
มันละเอียดอ่อนพี่
ครับ ไม่รู้จะจบยังไงเนาะ ถ้า1 ต่อ 50,000ก็ของเรา ถ้ามันบอก1 200,000ก็ของมัน
ไม่ ผมว่าสุดท้ายมันคงอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่
เพียงแต่ว่าอาจจะลดความขัดแย้งลงไปอาจจะอยู่มาอาจจะทำให้เป็นเหมือนสมัยก่อนๆนั่นก็คือไม่
ครับ ใช่
พอถึงวันหนึ่งก็ล้อมรั้วไม่มี เพราะสมัยก่อนมันก็มีรั้วนี่
<laughs> อ่า
มีรั้วทางขึ้นมาปิดเลยนะเมื่อก่อนสมัยยิ่งลักษณ์
อ๋อ
สมัยก่อนปี54ตอนนั้น มันมีรั้วนะ รั้วปิดทางขึ้นกับไปไหนลำบาก พอหลังๆมาเขาเปิดลุกมาก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยกูขออยู่ด้วย
อืม
ทางโน้นมีอะไรบ้างอะไปยัง
ไปมาหมดแล้วครับ ผมมานี่5 ครั้งแล้วนะ
อ๋อก็คงเหมือนกันนี่ใช่ไหม
ครับไม่เหมือนเลยครับ
คล้ายๆ
ก็กำลังก่อสร้างรุ่นหน้าไปเยอะ
โอเคเดี๋ยวไปดูขอบคุณมากพี่
ครับ ครับ อ๋อครับ พี่ก็วันนั้นเลยลืมถามเลยว่ามาจากช่องอะไร น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ เนี่ยเดี๋ยวนี้มีบูชาดอกไม้ทุกจุดอยู่ ครับเพื่อนๆเข้ามาก็ตามมาเที่ยวครับ วัดภูมันฝา เขาบอกว่า ในเมื่อนครวัดนครธมมันไปยาก ไปดูยากก็จะย้ายมาไว้อำเภอนางรองไว้ มาไว้เมืองศรีหานครแห่งนี้ วัดโพงห้านฟ้าแห่งนี้เลย หลวงพ่อท่านบอกว่าจะเอาให้ใหญ่กว่า <laughs> ฟังจากที่ท่านเทศน์เพื่อนเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว